ใส่ถ่ายกับใครนะที่เขาออกแบบ
อ๋อครับก็โอมีเอ่อเป็นแบบได้ออกแบบกับเอ่อได้ได้ได้ทำ collab ครับกับกับทางคาซิงครับหรือคนที่ออกแบบลาบูบูครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ
ก็
ราคาขึ้นเลยตอนเนี้ย
ก็เป็นมาริโอลาบูบูครับมีขายอยู่ <laughs> เป็นมาริโอลาบูบูที่ขายอยู่ในงานนะครับก็เป็นงานเอ่อเนี่ยครับเป็นงานของ
ที่นู่น
งานที่ไทยนี่แหละครับใช่
อ่า
ใช่ใช่ที่เห็นเห็นโอได้ไปขออะไรมีลายเซ็นอะไรอย่างงี้กับเขาด้วยเป็นไง
ครับผม ใช่ครับ ก็คืองาน Thailand Toy Expo นะครับก็มีมีมาริโอลาบูบูที่แจกในงานไม่ได้ขายครับเขาก็แจกเฉยๆครับ
อ่า
ค่ะ
มีเป็นไงบ้างครับมีโอกาสได้
เป็นยังไง
รู้สึกยังไงเออแบบงาน
ออกแบบ
โอ้ดีใจมากครับเพราะโอเองก็เป็นคนที่ชอบงาน
เออ
pop art งานงานแบบของเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อชื่นชอบลาบูบูมาตั้งตั้งแต่แรกๆที่ถ่ายรายการโอละลาเลยครับแล้วก็รู้จักก็เลยเอ่อมีโอกาสได้รู้จักเขาแล้วก็ได้มา collab เป็นงาน collaboration ด้วยกันครับ
แล้วเห็นไหมช่วงนี้กระแสฮิตมากจนกลายเป็นแบบว่าราคาขึ้นสูง
แบบเออ
ฮิตฮิตมากครับฮิตมากๆขนาดตัวโอเองเนี่ยมาริโอลาบูบูเพิ่งมานี่ก็ฮิตตอนนี้
นี้เลยนี้ เออ
ครับแล้วก็จริงๆฮิตทุกตัวตอนนี้ครับใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเพื่อนแจ็คแฟนฉันเริ่มเริ่มเก็งราคาละ
อ่ะคนนี้น่ากลัวครับอันนี้อันนี้ก็ต้องระวังฮะ
เออค่ะแต่เขาสะสมกันไหมคะหรือยังไงเอ่ย
คือทุกคนสะสมได้ครับแต่ถ้าแจ็คแฟนฉันเล่นแล้วเนี่ยต้องระวังแล้ว
เพราะ
เออ
ราคาราคาจะเริ่ม
ว่าอะไรคะ
คือเราระวังเขาไว้คนเดียวใช่ไหมผู้ค้าคนนี้
ดีด โชคดีที่ผมเล่นก่อนไม่ใช่ว่าเขาเล่นก่อนผมฮะ
เออ
ราคายังไม่ดีด
เออแล้วโอคิดจะเป็นคู่แข่งกับแจ็คแฟนฉันไหมครับเพราะว่าเราเรามาก่อนการเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราเป็นเพื่อนกันเราไม่ทับลายกันนะแต่ว่าเราเราก็
อ๋อ เลิศนะ
คือเราสายสายชอบของเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแจ็คเขาก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
มีคนมีคนแบบให้โอ้พูดดาราเนี่ยแบบพี่โอ้ปล่อยของให้หน่อยอะไรอย่างงี้มีไหมเพราะเขาก็อยากได้จริงๆเพราะช่วงนี้มัน
จริง
มันแบบหายากด้วยราคาแพงขึ้นด้วย
ก็มีครับแต่ว่าเออส่วนใหญ่ที่โอ๊ตแบบโอ๊ตซื้อเก็บอะไรเงี้ยโอ๊ตก็จะไม่ได้แบบเอามาขายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็สะสมอะไรเงี้ยครับ
ก็สะสมอย่าง
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังมีรุ่นที่ขาดหรือว่ายังไม่ครบหรือว่าตามหาอยู่ไหมคะพี่โอ
หาอยู่ตลอดไม่เคยครบสักที
อ๋อคือระหว่างนี้ก็ตามหา
จ้ะ ขาดอยู่ตลอด
แล้วตอน <laughs> ก็คือเรามีความต้องการตลอดอยากสะสมไว้ตลอด
ใช่
เออ
ตอนนี้ราคามันขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่โอค่ะ ตามหายากขึ้นเราเราต้องเราต้องค้นคว้าหรือว่าหาจากแหล่งพิเศษไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วของพวกนี้บางทีตอนเริ่มขายครับบางทีเขาก็แค่แจกฟรีครับแต่ว่าราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าความหายากอะไรเงี้ย
แล้วเราได้เรามีหรือยังครับเซ็ตของน้องเอบีเกลกับลิซ่าคือเรียบร้อยยังหรือว่ามีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมีแล้วครับมีแล้วครับ
อ่าโชคดีไป
อ๋อ อวดไหมอวดหรือยังอวดแล้วดิ
ก็ปล่อยนะครับรับไหมฮะ
<laughs>
เอาล่ะแจ็คแฟนฉันรู้ตรงนี้แล้วปลูกบ้านมาริโอแน่นอน
ครับผมเห็นโทรมาครับผมไม่รับ
โอ้แต่มันมีของปลอมด้วยใช่ไหม
ตอนนี้โอ
ช่วงนี้มันมีของปลอมแบบมาเลียนแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันมีต้องสังเกตยังไง
ก็มีนะครับก็ต้องระวังครับ ต้องระวังครับบางทีของพวกนี้เป็นของลิขสิทธิ์ที่เขาคิดมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นศิลปินก็อยากให้ซื้อของแท้ครับเพราะว่าที่เราซื้อก็ช่วยสนับสนุนศิลปินเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูดีๆบางทีเขาจะมีเขียนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับว่าของแท้ของปลอมต้องดูที่เท้าดูอะไร
แต่พี่โอไม่เคยโดนของปลอมใช่ไหมคะ
ก็โดนอยู่นะครับมีบ้างก็มีบ้างครับ
เพราะในฐานะที่เราเป็นนักสะสมพอลิซ่าโพสอย่างเงี้ยมันสะเทือนวงการ art toy ขนาดไหน
ผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีครับที่แบบว่ามีแบบศิลปินระดับโลกเขาชื่นชอบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มันมันเป็นอะไรที่ มันก็ตัวเขาเองก็ดังด้วยด้วยด้วยตัวของลาบูบูเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีน้องเขามาถือก็ยิ่งโอ้ยก็ยิ่งทำให้คนรู้จักมากเพิ่มมากขึ้น
เอาไม่กลัวกระเป๋าตัวเองจะแห้งใช่ไหมครับเพราะมันราคาสูง
เออก็ ถ้าชอบก็ต้องโดนนะครับ
อืมเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวแล้วเนาะ
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจอะไรเงี้ย
ตอนนี้แบบติดเทรนด์ตามหาทุกช่องทางแล้วเราแบบว่ามันทำให้ราคามันแรงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้มันเพิ่มอีกไหม
ครับ อยากได้เพิ่มไหมเหรอครับ
หมายถึงว่าเราเออตัวเราอยากได้เพิ่มอีกไหมเพราะตอนนี้มันคือเป็นแบบอันดับหนึ่งของการค้นหาแทบทุกช่องทางแล้ว
ผมอยากได้อยู่ตลอดเลยครับผมบอกไม่รู้จะบอกไงครับคือผมชอบอยู่แล้วแล้วก็สะสมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แรงราคาแรงก็ไม่ถอย
มีอะไรไหมที่
บางอันก็ถอยแล้วแต่
<laughs>
พี่โอค่ะขอถามวันเกิดจันจีเป็นไงบ้างคะแบบยกเค้กไปเซอร์ไพรส์เหรอหรือว่าไง
ก็ ต่างคนต่างทำงานครับก็เลยไม่ได้ยกอะไรไปแต่ก็มีซื้อของขวัญให้เขาบ้าง
ค่ะแต่
เป็นยังไงบ้างครับวันที่แบบซื้อของขวัญให้
บอกได้บอก
เออ
บอกได้มันก็เป็นแค่แบบของที่ของใช้ครับเป็นกล้องเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะปีนี้อวยพรกันยังไงบ้างคะขอให้รวยขอให้ปังเหรอคะ
ขอให้ปังขอให้มีงานเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีเค้กก็คือได้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ป่ะหรือว่าไม่
ว่านางก็โพสต์
ไปย้อนหลังไงมีปะ
ย้อนหลังครับมีย้อนหลังแต่ว่าเอ่อตอนวันเกิดต่างคนต่างยุ่งอะไรเงี้ย
ค่ะตอนนี้เป็นห่วงอะไรกันไหมคะโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพการงานการเงิน
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเขาก็งานเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบถ่าย ถ่ายพวกออนไลน์เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทำเองตัดเองอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นกำลังใจให้เขา
จะจะได้เห็นเต้น TikTok กันไหมคะ
เต้นอยู่ตลอด
ไหวไหมล่ะ
<laughs>
step เราอะ
เดี๋ยวเราจะซ้อมเราจะซ้อมดี
เออ เพราะว่ามี
ตอนนี้ก็
มีตัวเต้นตัวแม่คอยสอนใช่ไหม
ๆค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าช่วงนี้เขาดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องราวที่ผ่านมา
แต่
ก็โอเคครับก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีจ้ะ
เราได้ปลอบใจหรือว่าแนะนำน้องให้แบบออกมา
เรา
ก็ปลอบใจก็เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยบอกบางบางอย่างมันก็มีได้ดราม่าอะไรเงี้ย
จาก
ซึ่งเขาที่ผ่านมาเขาดาวน์ให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยไหมคะ
ก็มีเขาก็รู้สึกหน่อยนะครับรู้สึกแย่
คำที่เราปลอบใจเขาแล้วเขารู้สึกดีขึ้นในคำว่าอะไรคะพี่โอ
ก็เป็นกำลังใจให้แหละครับก็แบบส่งกำลังใจให้เพราะว่าเออก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วใช่ไหมจันจิ
ยิ้มได้แล้วจ้ะ
สงกรานต์มีแผนไปไหนกันไหมครับ
เออได้พักผ่อนไหมคะ
พวกเรา
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ออกทริปออกอะไร
ขับรถไง
ยัง อาจจะออกมาเล่นน้ำครับไม่แน่
ที่ไหนคะเผื่อจะไปสั่ง
ที่ไหนเร็ว จะได้ไป
ทริปงานพาร์คพารากอน
โอ้โหขายงานเก่งเกิน
อยู่กับอยู่กับพี่อะไรนะ
ฟิลิปโคแบร์ฟิลิปโคแบร์เอออยู่
ล็อบสเตอร์เออ
<laughs>
กับ lobster ไป
เออค่ะ
ก็เที่ยวในกรุงเทพสาดน้ำในกรุงเทพ
ครับผมใช่ครับเพราะว่าก็มีหลายที่ให้เที่ยวเหมือนกันในกรุงเทพ
ค่ะ แต่ปีนี้อภิมหาสงกรานต์เลยนะ
ทำไมฮะ
มันยิ่งใหญ่ไง
เพราะว่าเราแบบไม่ได้จัดมาหลายปีด้วย
อ่า
แล้วคิดว่ามันร้อนไหม
ร้อนวันนี้ยังร้อนเลยฮะ
<laughs> ร้อนปะ
ค่ะแต่สัตว์มาริโอได้เนาะ
สาดได้จ้ะ
เออ
ไม่แบบไม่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 ต้องกลัวแบบไม่หล่อ
ปะแป้งได้ปะ
สาดได้
ปะแป้งได้ไหมไม่ได้
ปาดได้ปาดได้
<laughs> เพราะว่า
แต่เราต้องปาดกันเบาๆไงเราจะได้ไม่ทะเลาะกันไง
เออ
เออค่ะอ่ะ อวยพรแบบรวมๆเลยนะคะแบบว่าอวยพรรวมๆปีใหม่ไทยสงกรานต์
โอ้ยพอทุกคนละกันสำหรับปีใหม่ไทยกับนะ
ครับสำหรับวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนี้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้ครับ
เย้
ขอบคุณครับ
เขาบอกก็ทำดู